สวัสดีครับ ผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ Bey Battle กันระหว่าง Dragoon และก็ Dranzer นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็น เวอร์ชันแรกนะครับ ก็คือเป็น Generation S นะครับผม ก็จะเป็น Beyblade ภาคแรก นะครับ ก็อันนี้เป็น Dragoon S นะครับผม ข้างหลัง ก็เป็น combo เดิมๆเลยครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมพยายามหาตัว เดิมๆมาตีกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Dranzer นะครับ ก็นี่ก็หลุดลุ่ยเก่ามากแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังเขา นะครับ นี่2ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการ Bey Battle ระหว่างคู่นี้นะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เป็นคู่ปรับที่ตีกันมาอย่างยาวนานนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ กติกาของการ Bey Battle ครั้งนี้นะครับ มีอยู่ว่าเราจะแข่งกัน 5 นัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชนะ 3 ใน 5 ก่อนเนี่ย ก็จะถือเป็นผู้ชนะไปนะครับ เดี๋ยวเราไป Bey Battle กันดีกว่าครับผมไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Bey Battle ครั้งแรกของช่องผมนะครับ โดยที่ผู้ชนะเนี่ยก็คือเจ้า Dranzer S นั่นเองนะครับ โดยชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับผมก็ด้วยความแข็งแกร่งบวกกับความอึดของเขาเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีบางครั้งที่เจ้า Dragoon เนี่ยกระเด็นออกไปข้างนอกแล้ว แต่ก็กลับเข้ามานะครับ แต่ก็ยังทนความอึดของ Dranzer ไม่ไหวนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็แพ้นะครับผม น่าเสียดายจริงๆเลย ถ้าเกิดใครชื่นชอบการ Bey Battle แบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกว่าผมไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามที่จะทำ Bey Battle แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็มี Beyblade หลายตัวเหมือนกัน ก็อยากจะลองเอาเขามาตีสนุกๆนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรก็รอติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ